นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อย่าเพ่งคนเห็นแต่คนเป็นคนชั่ว จงเพ่งตัวว่าชั่วดีมีแค่ไหน อย่าเพ่งโทษโจทย์เพื่อนท้องก่อกองไฟ จงเพ่งใจในตัวนั้นมันจึงดี อันนี้เป็นหลวงปู่แต่งคำกลอนไว้นานแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของประเทศไทยของเรา เรียกว่าวันเป็น พระราชสมภพหรือวันไหนฉลองของอะไรหลวงปู่ก็เรียกไม่ค่อยถูก เฉลิมพระชนมพรรษาของ พระนางเจ้าบรมราชินีนาถ เป็นวันที่สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวียนมาบรรจบครบรอบพอดี ที่ผ่านมานั้น ก็ยังหลวงปู่ขึ้นคำกลอนไว้นั่นแหละ อย่าเพ่งคนเห็นแต่คนเป็นคนชั่ว เพ่งกับมองก็เหมือนกัน จงเพ่งตัวว่าชั่วดีมีแค่ไหน เราต้องดูใจของเราซะก่อน อย่าไปโทษคนอื่นเรื่องคนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่น ให้เราสร้างสมบารมีของเราไว้ ยังจะดีกว่า อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ อย่าเพ่งโทษโจทย์เพื่อนพ้องก่อกองไฟ ถ้าเราจะมัวไปจับผิดคนโน้นคนนี้อยู่ร่วมกัน อันนี้สำนักหลวงปู่ไม่ค่อยมีหรอก ถ้ามีไม่ได้ ก่อกองไฟหมายความว่าทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน อันนี้มันก็เป็นเหตุแห่งความ ไม่มีสมาธิ เรียกว่าไม่เป็นกรรมฐานไม่เป็น สมถกรรมฐานไม่เป็นวิปัสสนากรรมฐานไม่เป็นญาณกรรมฐานแต่ประการใด อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ จงเพ่งใจในตัวนั้นมันจึงดี คำว่าใจนี้ก็ขอให้เข้าใจว่า มันเกิดปรุงแต่งหรือเนรมิตแล้วจากสังขารขันธ์ อยู่ในคุกของขันธ์ห้านั่นเอง อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ สมัยหนึ่ง พระครูเทพโลกอุดร หรือหลวงปู่สาวกอุดร คนนี้ไปจำพรรษาอยู่ที่ อำเภอนาแก่ เรียกว่าคนมากมายกายกอง ไปฟังเทศฟังธรรมของหลวงปู่นั้น ตั้งสี่ร้อยห้าร้อยก็มี บางวัน ไปตั้งหลายเดือน ตั้งแต่อยู่กาฬสินธุ์หลวงปู่ไปทุกเดือนเดือนละสองครั้ง ครั้งละเก้าวันถ้าไปเดือนละสามครั้งมันก็ จะหมดเดือนพอดี อะไรทำนองนี้ หลวงปู่จึงให้ข้อคิดข้อหาทุกคน เราบวชมาเพื่ออะไร ในยุคปัจจุบันนี้ไม่ว่าฝ่ายชีพราหมณ์ หรือว่าฝ่ายภิกษุสามเณร ก็จงเข้าใจ ว่าท่านผู้ผ่านมาแล้วท่านพุทธธรรมกรรมฐานอย่างไร ท่านจึงได้ถึงจุดหมายปลายทาง ขอให้เอาเยี่ยงอย่าง แล้วก็จำให้แม่น แต่ว่าถึงจะจำอย่างไรก็จำไม่แม่น เพราะไม่ใช่สมบัติของตัวเอง อันนี้ก็ขอให้เข้าใจอันนี้เป็นข้าวเป็นที่ว่าคำเกริ่นขึ้น เป็นหัวข้อเรื่องซะก่อน <coughs> ทีนี้จะกล่าวย้อนมาถึงประเทศไทยของเรา วันนี้เป็นวัน สำคัญ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพรรษา ไม่ใช่ฉา โอ้โหจะกลายเป็นผู้ไทยไป ของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบางทีหลวงปู่ก็เรียกไม่ถูก หรือว่าวันเป็นเป็นวันแม่แห่งชาติ เวียนมาบรรจบครบรอบทุกปี จะมีเช่นนี้ทุกปีตลอดไป ฉะนั้นเราเหล่าท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ก็มีแม่ด้วยกันทุกคน ขอให้ทำตามที่ว่า เอาเฉพาะแม่ซะก่อนวันนี้ แม่ผู้บังเกิดเกล้าของเรานั้น ได้สั่งสอนไว้เช่นไร ให้ทำแต่คุณงามความดี ไม่ทำความชั่วช้าสามานแต่ประการใด แต่บางทีบางคนมีนะ อาจจะมีก็เป็นได้ อันนี้ไม่เกี่ยวเฉพาะว่าประเทศใดประเทศหนึ่ง ไม่ได้เจาะจงว่าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย ทั่วโลกว่าจะเป็นได้ เพราะหลวงปู่นี้เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อน จึงรู้เช่นเห็นชาติพวกเหล่านี้ บางคนนั้นทั้งลูกชายเจ้าของผิด เมื่อไปหาผู้ใหญ่บ้าน ให้ไกลเกลี่ยหรือประนีประนอม ก็เข้าข้างลูกชายตัวเองว่าถูกเสมอไป อะไรทำนองดีมันเป็นการเสียบารมี เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งนั่นน่ะ วันแม่แห่งชาตินั้นแม่ต้องเป็นตัวอย่างของลูก ส่วนลูกนั้นต้องอยู่ในโอวาทของแม่ แม่ต้องการให้เป็นคนดี ให้มีศีลมีธรรม ให้ทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม ให้ช่วยเหลือบ้านเมือง ถ้าเป็นนักการเมืองนะอันนี้จะเกิดซะก่อนว่านักการเมืองก็ไม่ระบุว่าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งหรอก เช่นนักการเมือง บางคนเขาค้า ค้าฝิ่นค้าเฮโรอีนอะไรทำนองนี้ เขาก็มีแม่เหมือนกันนะจะบอกให้ แสดงว่านักการแสดงว่าแม่ของนักการเมืองคนนั้นน่ะ มันเป็นคนชั่ว ไม่สั่งสอน ลูกเต้าของตนเองนะว่าโตขึ้นมาอย่าทำชั่วนะลูกนะ รักษาวงตระกูลไว้ดีๆเอาพออยู่พอกินก็เป็นพอแล้ว ทำไมไม่สั่งสอนเช่นนี้ คงจะสั่งสอนอยู่หรอก แต่ความโลภโมโทสันความโลภมาก อยากร่ำรวยมหาศาล จึงจับติดคุกติดตารางอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ากี่คน มันก็เป็นเช่นนั้นแหละแสดงว่าแม่ก็ชั่วเหมือนกัน ฉะนั้นวันแม่แห่งชาติแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างของลูก ลูกก็เป็นตัวอย่างของแม่ มันถึงจะถูกต้อง อันนี้ให้ข้อคิดข้อหาพระสงฆ์พระเจ้าของเราก็เหมือนกัน ทีนี้จะกล่าวย้อนชีวิตของปู่ซะก่อนให้ฟัง จะถึงขนาดไหน ผู้ที่จะเกิดขึ้นมาเป็นภพเป็นชาติ <coughs> ที่สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิด เสียดายโยมแม่ของหลวงปู่นั้น ท่านได้สิ้นอายุไขไปแล้วตั้งแต่ท่านมีอายุเพียงยี่สิบเก้าปีเท่านั้น เดี๋ยวนี้อายุของปู่ก็ย่างเข้าไว้ชรา พระคุณของแม่หลวงปู่ไม่เคยลืม ไม่เคยทำความชั่ว ธรรมดาแม่นั้น ย่อมรักลูกชาย พ่อก็เคยบอกว่าแม่นี้ รักลูกชายยิ่งกว่าพ่อ ออกจากปากพ่อเองนะ เด็กน้อยอายุวัยสิบสองสิบสองสิบสามขวบ เลี้ยงตัวเองได้จะถึงขนาดไหน อันนี้ไม่ได้ทำความผิด เพื่อนพ้องของหลวงปู่นั้นติดยามายา ติดเฮโรอีนเรียกว่าตายเกลี้ยงไปหมด ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น จนเขาประนามหยามหมิ่น ว่าหลวงปู่นี้เป็นคนโง่ ไม่เหมือนเขา ไม่ร่ำรวยเหมือนเขา แท้จริงเขาค้าของเถื่อน เขาจึงร่ำรวยแต่ไม่ร่ำรวยมากหรอก ยังมากยังมากก็มีเงินล้านสมัยนั้น แต่หลวงปู่ไม่เคยมีเงินล้านสักทีหัวก็ไม่ล้านซะด้วย เรื่องของเรื่องมัน สมัยต่อมาหลวงปู่เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่นะ บุญกุศลส่วนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านหลวงปู่ไม่ได้อวดอ้าง เพียงแต่ว่าอยากรู้จิตใจของคนเป็นเช่นไร ย่อมรู้เห็นเป็นไปเช่นนั้นแหละ ภาวนาจิตตัง บุคคลในโลกนี้จิตใจไม่เหมือนกัน ความต้องการก็ไม่เหมือนกัน กระตือรือร้นขนขวายก็ไม่เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำ ก็ไม่เหมือนกัน มีการเอารัดเอาเปรียบ แย่งชิงผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ไม่รู้เป็นยังไง สมัยตั้งแต่หลวงปู่เป็นเด็ก ไม่มีนาฬิกาด้วยตื่นตั้งแต่ตีสาม ไปใส่เบ็ดใส่ขอโน้นมาเลี้ยงน้อง จนเติบโตขึ้นมาผลสุดท้ายน้องก็เนรคุณเหมือนเดิม แต่หลวงปู่ไม่ว่า นี่แหละ คือบุคคลผู้เดียว ไปแต่ผู้เดียวเดินทางไปแต่แต่ผู้เดียว ตามมรรคแปดของพระองค์ที่ทรงตรัสไว้ อันนี้ก็ขอให้ พวกเราเข้าใจวันนี้เทศเบาๆซะน้อย <coughs> จึงจะกล่าวย้อนวกมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้คนส่วนมากเห็นป้าย ทีนี้จะกล่าวย้อนที่ว่าหลวงปู่ย้ายมาจากหนองบัวลำพู เห็นป้ายว่าหลวงปู่ใหญ่ พระครูเทพโลกอุดรย้ายมาอยู่ที่วัดเทพโลกอุดร เขาก็มาตามนั้นแหละ มาตามป้ายที่บอกเมื่อเมื่อมาถึงแล้ว บางคนก็ดีหรอก หลวงปู่ก็พยายามที่ว่า ชักจูงไปในทางธรรมะนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ถามว่า โยมมีทุกข์มากเช่นนี้นะ ถ้าสมมติว่า หลวงปู่นี่สอนให้เป็นอรหันต์นั้น กับการมาขอหวยนั้นจะเอาอะไร เขาว่าเอาหวยดีกว่าเขาว่างั้นนะ เป็นงั้นไป แม่คนทุกวันนี้เป็นงั้นไปได้นะ หวังแต่ตื้นๆหมายความว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้เป็นสติขาลง เขาต้องการหวยถูกไม่ถูกก็บอกเถอะหลวงพ่อเขาว่างั้น ไม่ว่าหรอกบอกสามตัวจะไปแทงเอาเลยเขาว่างั้น หลวงปู่ก็เลยบอกโน่น วันที่สิบเจ็ดนะถึงมาขอ วันที่สิบหกไม่ได้ ถ้ามันออกวันที่หนึ่งก็วันที่สองถึงจะมาขอ ขอหวยจากหลวงปู่หลวงปู่ถึงจะให้ ฉะนั้นยุคปัจจุบันนี้ <coughs> จะเห็นได้ว่าน้อยที่สุด คนที่จะมาหาสัจธรรม หรือมารักษาศีลกินเจ เพื่อสร้างสมบารมีต่อไปภายหน้ามันมีน้อยนัก แทบจะหาเป็นยาตาไม่ค่อยได้เลย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าการสั่งสอนหรือการอบรม หรืออบรมนิสัย ของผู้เป็นแม่ผู้บังเกิดเกล้าที่นี้ย้อนมา ตั้งแต่ที่ว่าเราเกิดมานั่นแหละ เรียกว่าตามใจลูกเกินไปหรืออะไรทำนองนี้ ก็ทำให้เสียหายประเทศชาติบ้านเมืองจนได้ <coughs> ทีนี้จะกล่าวย้อนถึงสสบางคน กำลังถูกดำเนินคดีอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีเดี๋ยวนี้ หลวงปู่รู้เพราะว่าตามข่าวหนังสือพิมพ์เขาว่างั้นนะ จะทิ้งจริงเท็จอย่างไรก็สุดแท้แต่ คงจริงเพราะว่าหลวงปู่เป็นนัก เอ้ยที่ว่าการเมืองท้องถิ่นมาแต่ก่อน จึงรู้จัก พวกเหล่านี้เป็นอย่างดี ทั้งที่เป็นนักการเมืองไม่เท่าไหร่ก็มีเงินมีทองมากมายมหาศาล <coughs> แสดงว่าพวกนี้พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน ก็ขออภัยไม่เคยไม่ไม่ไม่อยากจะเอ่ยถึงพ่อเอาเฉพาะแม่ซะก่อน แม่ตามใจเกินไป ซ้ำมิหนำแม่ยังอยากได้เงินมีส่วนร่วม กับค้าขายเฮโรอีน ซึ่งมันผิดกฎหมายมอมเมาประชาชน อันนี้หลวงปู่ไม่ใช่โทษที่ว่าพวกตำรวจหรือทหารแต่ประการใด พูดเป็นกลางกลาง ถูกใครก็แล้วแต่ มันเป็นเช่นนั้นแหละ บุคคลที่จะเป็นตัวอย่างคนได้ ต้องทำตนให้เป็นตัวอย่างคนซะก่อนมันถึงจะถูก ผู้เป็นแม่ต้องเป็นตัวอย่างของลูก ลูกก็ต้องอยู่ในโอวาทของแม่ มันถึงจะถูก อันนี้สอสอบางคน เขาคงไม่เคยมีแม่ละมั้ง หรือมันเกิดมาจากหมาก็ไม่รู้ เห็นไหม คำพูดคำนี้หนักหน่วงพอสมควร หมาคงสั่งสอนมัน ให้ค้า ให้ไปค้ายามา หรือเฮโรอีน จนบ้านเมืองจะฉิบหายวายป่วงอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะเขาจับได้ เขาดำเนินพวกนักการเมืองบางคน อยู่ที่สหรัฐอเมริกาโน้น เออ เดี๋ยวนี้กำลังตัดสินกันหรืออะไรก็ไม่รู้ แสดงว่าแม่คนนี้เป็นแม่ที่ชั่วช้าสามาน เป็นแม่ที่ไม่ดี แต่แม่สังคมยอมรับเขา ทั้งลูกเขาด้วย ก็ลูกใครก็ช่างแต่ <coughs> อันนี้ภาพพูดเป็นภาพรวมๆให้เข้าใจ อย่าประกาศเกลื่อนเฉยๆสิ ว่าเป็นแม่แห่งชาติ แม่แห่งชาติเป็นแม่ที่ตัวอย่าง แม่ตัวอย่างที่ดี สมมุติว่าเรามีลูก ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ช่างนะ มีลูกสี่ห้าคนอะไรทำนองนี้ ถ้าเป็นนักการเมืองหรือผู้มีชื่อเสียง ก็ต้องมีระเบียบวินัย ไม่ใช่ว่า อะไร นักท่องเที่ยวเขาพูดกันกินของไทยช่วยไทย เที่ยวเมืองไทย ทำไมไม่เติมวรรคสุดท้ายไปอีกต้องเอาผัวฝรั่งด้วย มันถึงจะถูกต้อง อะไรทำนองนี้ มันถึงจะถูกต้อง อันนี้หลวงปู่ไม่ได้พูดประชดใคร แต่เพื่อมันเป็นไปแล้วสังคมไทย สังคมมันจอมปลอม สังคมที่ว่าไหลพรมแดน อันนี้ให้เป็นข้อคติเตือนใจ อันหนักหน่วงพอสมควร ก็คงจะเข้าใจ ถ้าพวกเราอุบาสิกาที่มาถือศีล มีลูกมีเต้าก็ขอให้สั่งให้สอนว่าอยู่ในโอวาท อันนี้ก็แล้วแต่มันมีบางคนหลายคนนะ ที่เขาไม่แต่งงานกันเลยที่เป็นผู้หญิงก็ดี เป็นผู้ชายก็ดี เขายังอยู่ได้ อันนี้ตัวเองเป็นสสเป็นผู้มีอิทธิพล ทำไมไปค้าเฮโรอีน ค้าฝิ่น หรือว่ายามายาอีอะไรทำนองนี้กีปาถะที่จะเป็นไป สังคมอันจอมปลอม เรียกว่าเขาชอบอะไร เขาชอบประจบสอพลอ มีหน้าอยากมีหน้ามีตา <coughs> อยากอยากเห็นหน้าเห็นตาตัวเองออกทีวีโทรทัศน์อะไรทำนองนี้ กับสสผู้ขาเฮโรอีนอันโด่งดัง มันจึงเป็นเช่นนี้แหละ นั่นแหละบุคคล เราต้องมองบุคคลให้ลึกซึ้ง ว่าจะเป็นเช่นไรในยุคปัจจุบันนี้ <coughs> มองให้มันถูก ขนาดพวกเราทุกคนนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ และรวบรวมทั้งหลวงปู่ด้วย ยังไม่เคยมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำพอจะซื้ออะไรได้ ศาลาก็ยังมุงใบหญ้ามุงฝากมุงมุงมุงจากมุงแฝกอยู่ ก็อยู่อย่างนี้แหละ <coughs> แต่บุคคลเหล่านั้นเขาจะหวังร่ำรวยไปถึงขนาดไหน ทั้งๆที่เป็นวันสำคัญของแม่แห่งชาติ สมัยก่อนหลวงปู่ผู้ใหญ่บ้านคัดเลือกทีไร เขาต้องคัดเลือกเป็นในประจำจังหวัด ปรากฏว่าญาติของหลวงปู่ได้ทุกคน ได้ทุกที่ว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ได้ทุกคนหรอกขออภัยได้ทุกที่ เพราะเขาสอนลูกในทางที่ถูก ไม่ได้สอนลูกในทางที่ผิด แม่ก็เป็นคนดี ไม่เคยกินเหล้าเมายา ลูกก็พฤติดี ไม่เคยสูบกัญชา ไม่เคยค้าเฮโรอีน ไม่เคยทำให้วงตระกูลเสียหาย <coughs> อะไรทำนองนี้ จึงได้ระวังลำรับรางวัลดีเด่น อยู่เสมอไป แต่ทุกวันนี้เขาเชิดชูบูชา แบบออกหน้าออกตา เฉยเฉย อันนี้มันเป็นเรื่องจอมปลอม อันนี้ระบบประเทศไทยก็ใช่ก็ใช่ แต่ดูภาพรวมแล้วประเทศอื่นจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่สำหรับประเทศไทยของเราแล้ว เป็นประเทศเดียวนี้เป็นประเทศที่ ไม่มีประเพณีไม่มีวัฒนธรรม เป็นของตัวเองเลย นี้เป็นยุคสมัยใหม่นะ แสดงว่าวันแม่แห่งชาตินี้ ก็ขอให้ทุกท่านกลับใจเสีย เมื่อได้ยินเสียงพระครูเทพอุดรตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมนะ ไม่ใช่พระใบฎีกาพรหมอย่างเขาว่านะ ก็ขอให้เข้าใจ คนที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ภายเบื้องหน้า แม้แต่เกิดในวันนี้ก็ตาม เขาต้องมีน้ำใจเด็ดเดี่ยวเป็นของเขา มีเอกลักษณ์เป็นของเขา เรียกว่าไม่เชื่อใครง่ายๆอย่าเชื่อใจทางอย่าวางใจคน อะไรทำนองนี้มันจึงจะถูกต้อง อันนี้ประเทศไทยของเรานั้น ยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคขี้ข้าของไอเวฟซะแล้ว ถึงอย่างไรได้เมื่อตกมาถึงระหว่างนี้ ใครๆก็แก้ปัญหาไม่ได้ จะแก้ได้อย่างไร ปากพูดอีกอย่างหนึ่งการปฏิบัติไปอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ วันนี้ก็เรียกว่าจวนจะใกล้จะจบแล้ว ก็ขอให้เรียกว่า <coughs> องค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็ขอให้พระองค์นั้น จงทรงพลานามัยมีอายุยิ่งยืนนาน ตลอดกาลให้เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ให้เป็นแม่ตัวอย่าง ของประเทศไทย เรียกว่าแม่ตัวอย่างพระองค์ทำมาแล้วตั้งแต่เนิ่นนาน พระองค์มีคุณงามความดีกี่ปาฐะ ล้วนแล้วแต่ประสงค์นิกร ให้ความเคารพนับถือ อันนี้หลวงปู่เตือนนักการเมืองเท่านั้น ไม่ได้ล่วงละเมิด ถึงเรื่องว่าหน่วยเหนือแต่ประการใด แต่ว่าเตือนผู้อยู่ที่ว่าล่ะ เข้าไปบริหารประเทศชาติบ้านเมือง เล็กๆน้อยๆควรเอาเป็นตัวอย่างซะก่อน พวกนักการเมืองทั้งหลายเข้าไปกอบโกยกอบกินนั่นโอ้ย มันจีปาถะ สิ่งเหล่านี้มีเพียบพร้อม ภาษาอีสานเขาว่ายังไงคนใดนั่นล่ะ คนโลภมากอยากได้มากนะมันให้อยากได้หลายบรรตายอะไรทำนองนี้ ก็ขอให้เขาคิดเข้าใจ ท้ายที่สุดหยุดลง แห่งวันที่สิบสองสิงหาคม ก็ขอให้พวกเราเหล่าท่านทั้งหลาย อุทิศส่วนบุญกุศล ไปหาพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ให้พระองค์นั้นเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ตลอดชั่วกาลนานด้วยเถิด